ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล ห้าสิบสาม นะครับผมวันนี้มาผัดหมี่โซบะกันนะครับผมเป็นก็เรียกว่าบางท่านก็เรียกว่าหมี่เหลืองนะครับแต่ต้อมเรียกว่าหมี่โซบะนะครับผมก็เป็นผัดซีอิ๊วนะครับใส่หมูหมักนะครับผมเดี๋ยวต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับผมว่าทำอย่างไรนะครับเส้นถึงนุ่มอร่อยเด้งด้วยนะครับแล้วก็เนื้อหมูนุ่มนะครับอ่าหมักอย่างไรทำอย่างไรด้วยขั้นตอนตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวไอ้ต้อมจะบอกนะครับนี่ครับน่าทานไหมนะครับอ่าเครื่องปรุงก็จะมีหมูนะครับหมูเนื้อแดงติดมันนะครับผมแล้วก็ เห็ดหอมแห้งนะครับผมแช่น้ำอุ่นไว้นะครับแล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็มีแครอทเหลืออยู่ในตู้เย็นนิดหน่อยนะครับอ่านี่ครับ อ่านี่คือขั้นตอนนะครับก่อนที่จะทำนะครับอ่าแล้วก็กระเทียมสับด้วยนะครับกระเทียมกลีบสับให้เรียบร้อยนะครับหมูเราก็หมักนะครับด้วยการใส่ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงครับผมขยำขยำหมักไว้นะครับส่วนเส้นนี้เดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวจะบอกนะครับก็แอตตอมก็จะใช้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นะครับผมอ่าแล้วก็มีส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับซอสแม็กกี้ขวดเหลืองขวดเขียวนะครับอ่าแล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะครับผมเพื่อนๆครับอ่าแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับอ่านี่ครับ อ่านี่ครับเครื่องปรุงนะครับแอดป้อมบอกวิธีการหมักไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวสักครู่เรามา ทำเส้นกันนะครับตั้งน้ำร้อนๆนะครับให้เดือดนะครับเพื่อนๆ แล้วเอาเส้นโซบะไปลวกนะครับเพื่อนๆเอามันที่เคลือบออกมาออกนะครับอ่านี่ครับลวกสัก สองถึงสาม นาทีนะครับให้ความมันที่เคลือบมากับเส้นนี้ออกไปนะครับเราจะได้ทานอย่างปลอดภัยไม่เจ็บคอด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เตรียมน้ำเย็นจัดๆไว้นะครับหนึ่งกะละมังนะครับเพื่อนๆพอเราลวกเสร็จนะครับเราก็ใส่ตะแกรงแล้วก็ไปใส่ในน้ำเย็นนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับแบบนี้เลยนะครับอ่าไปใส่น้ำเย็นสักครู่หนึ่งแล้วก็เอาขึ้นนะครับใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำนะครับเพื่อนๆครับผมก่อนที่จะเอาไปผัดนะครับและตรงนี้ก็คือการหั่นนะครับอ่าคะน้านะครับก้านของคะน้านะครับก็เอาเปลือกที่แก่ๆออกไปแล้วก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับเห็ดหอมแห้งนะครับผมก็หั่นแบบนี้นะครับอ่านะครับ อ่าหมูแล้วก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วครับสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับยังต่ำเนาะนะครับเพื่อนๆหมูก็จะได้นุ่มนะครับเพื่อนๆครับผม อ่านี่ครับเราไม่ต้องไปใช้ผงหมักอ่านะครับเนาะอ่านะครับผมหมักเองโดยวิธีการธรรมชาตินะครับอ่ากระเทียมก็สับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่ครับขั้นตอนการเตรียมนะครับจะได้สะดวกเวลาผัดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับรออีกอึดใจเดียวเลยครับ อ่ะเริ่มทำเลยนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะครับผมใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ อ่านี่ครับแล้วก็ตามด้วยใส่ไข่ลงไปนะครับเพื่อนๆแล้วต้อมก็จะใช้ไก่ ไข่ไก่นะครับหนึ่งฟองไข่เป็ดสองฟองนะครับไข่เป็ดจะสีส้มสวยเลยใช่ไหมครับอ่าเวลาผัดออกมาจะทำให้น่าทานนะครับแล้วก็มีความมันของ ไข่แดงด้วยนะครับไข่เป็ดนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ครับอ่าค่อยๆผัดนะครับอ่า ให้ไข่เขาเซ็ตตัวก่อนนะครับเพื่อนๆเขาจะเกาะตัวกันเป็นก้อนๆนะครับ นี่ครับสีน่าทานนะครับเราจะรู้เลยอันไหนไข่ไก่อันไหนไข่เป็ดนะครับสีมันจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆ อ่าตามด้วยใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่แอตอมจะเอาตักไข่ขึ้นนะครับเอาใส่ถ้วยไว้นะครับแล้วเราจะผัดหมูให้เขาสุกนะครับเพื่อนๆ อ่าหมูเราล้างอย่างดีนะครับอ่าล้างขยำเกลืออย่างดีนะครับผมแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำเนาะนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับผัดให้หมูเขาสุกนะครับ แล้วก็เติมเครื่องปรุงไปเลยนะครับทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวอ่าซอสปรุงรสแม็กกี้นะครับผม อ่าใส่ลงไปเลยนะครับ เวลาเราหมักหมูนะครับเราใช้ซอสหมักของแม็กกี้หมักได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปนะครับเวลาเราหมักเนาะแล้วก็น้ำมันพืชนิดนึงนะครับผม อ่านี่คือขั้นตอนการใส่เครื่องปรุงนะครับ อ่าน้ำตาลทรายนะครับชอบความหวานแค่ไหนนะครับชอบเค็มแค่ไหนก็กะปริมาณเอานะครับ อย่าพรวดพลาดใส่ลงไปนะครับเครื่องปรุงนะครับไม่งั้นจะแก้ยากนะครับอ่าแล้วตามด้วยใส่ผักส่วนที่หนาลงไปนะครับก็จะเป็นก้านคะน้าแครอทข้าวโพดอ่อนนะครับแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับเพื่อนๆ อ่าพอผักเขาเริ่มนิ่มนะครับผมผมก็ ค่อยใส่เส้นลงไปนะครับ น่าทานจริงๆครับสังเกตว่าเนื้อของหมูจะนุ่มนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะใส่เส้นเลยนะครับ ต้อมก็แบ่งผัดนะครับแบ่งผัดเช้าครึ่งโลกลางวันครึ่งกิโลนะครับ <laughs> ชอบครับชอบ <laughs> ทานให้อิ่มเลยครับเพื่อนๆก็แบ่งให้เพื่อนๆด้วยนะเพื่อนๆก็ถือจานรอแอตต้อมเลยนะเดี๋ยวต้อมจะตักให้นะครับ อ่าใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับไข่จะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับทำให้น่าทานนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วดำนะครับอ่าซีอิ๊วดำและซีอิ๊วดำหวานลงไปนะครับ อ่านี่ครับ สำหรับเส้นหมี่โซบะนี้นะครับไปทำผัดอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบนะครับอ่าตามด้วยใส่ใบคะน้าลงไปนะครับ อ่าผัดคลุกเคล้าให้คะน้าเขายุบตัวนะครับ ช่วงผัดนี่ก็ชิมรสชาติไปเลยนะครับขาดเหลืออะไรก็เติมไปนะครับ อ่าสีดำของซีอิ๊วดำนะครับเพื่อนๆ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับผมนี่ครับนี่คือผัดหมี่โซบะซีอิ๊วนะครับผมอ่าใส่หมูหมักนะครับ โอ้ยหอมน่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับอร่อยนะครับผม อ่าแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีพริกน้ำส้มนะครับผมน้ำตาลทรายพริกป่นนะครับน้ำปลานะครับผมน้ำปลาทิพรสนะครับอ่าพริกป่นและพริกน้ำส้มก็ทำไว้ทานเองในบ้านนะครับผมอ่านี่ครับเพราะว่าที่บ้านทำอาหารบ่อยนะครับ ก็เลยไม่ไม่ไม่ชอบซื้อเท่าไหร่นะครับผม อ่านี่ครับ บางทีเราไปทานตามร้านบางร้านก็อาจจะแพ้ก็เรียกว่าท้องเสียเนาะพริกน้ำส้มนะครับทำทานเองดีกว่าครับสะอาดปลอดปลอดภัยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ อ่านี่เส้นของเขาก็จะนุ่มด้วยนะครับเพื่อนๆครับอ่าแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องต้อม Channel ห้าสามนะครับผมเวลาไปเที่ยวไหนต้อมก็จะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมและก็ แนะนำร้านอาหารอร่อยๆนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องไว้นะครับมีอะไรดีๆก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับผม อ่านี่ครับต้อม Channel ห้าสามนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับมีไลฟ์สดตีห้าถึง หกโมงเช้าและช่วงเย็นก็ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับเข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมสวัสดีครับมาทานด้วยกันนะครับ